สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเที่ยวที่ศูนย์ยูนิไลฟ์แห่งหนึ่งค่ะ ขอบอกเลยค่ะว่าเป็นศูนย์ที่ขายปุ๋ยยูโอนิกได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าศูนย์เนี้ยเขาจะใหญ่โตขนาดไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะ ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปหาตัวเจ้าของศูนย์กันดีกว่าค่ะ ไปคุยกับเขาดีกว่าว่าเขา เปิดร้านเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าทำไมเขามียอดขายเขาต้องมีเคล็ดลับอะไรดีๆแน่เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ มีใครอยู่ไหมเอ่ย อ้าวนี่เจอตัวคนสวยอยู่ที่นี่
อ้า ว สวัสดีค่ะพี่นางสวัสดีค่ะอุ้ยวันนี้มาถึงนี่เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เราเจอแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะก็สวัสดีค่ะเอฟนะคะจันทการมุสิกสารค่ะก็เป็นตัวแทนขายยูนิไลฟ์นะคะศูนย์หาดยายอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ
นี่จากที่เขามานี่เป็นอย่างที่เขาล่ำลือกันเลยนะ บอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยไม่เหมือนไม่มีร้านขายปุ๋ยขายยาเลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่น่าแปลกใจมากทำไมถึงมีแบบว่าคนเขาเรียกว่ามีเกษตรกรเขารู้นะว่าเราเป็นแหล่ง นะคะ
ค่ะ ใช้ดีบอกต่อค่ะใช้ดีบอกต่อ
ค่ะ
พืชหลักเลยที่นี่จะเป็นทุเรียน เพราะฉะนั้นยาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอาหารของทุเรียนแล้วก็เป็นพวก เพลี้ยหนอนแมลงอะไรป้องกัน
ป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชค่ะ
ใช่ค่ะแต่ที่เห็นโล่งๆอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะคะเมื่อเช้าลูกค้าเขามาเหมาไปหมดแล้วค่ะของก็เลยเอ็นดูน่าเอ็นดูหน่อยนึงคือไม่มีของ
ค่ะ ได้ข่าวมาบอกว่าที่นี่ก็คือพอสินค้าลงมาปุ๊บยังไม่ทันเข้าร้านขึ้นรถต่อ
ใช่ค่ะทั้งปุ๋ยทั้งยาคือลูกค้าเขาจะมีการแจ้งเราไว้อยู่ว่าเออเฮ้ยช่วงเนี้ยต้องใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
ปุ๋ยเนี่ยค่ะถ้าเกิดลงปุ๊บลูกค้าจะมารอรถ
เอารถต่อไปเลย
รอ ต่อไปเลยค่ะใต้รถสิบล้อเลยมาปุ๊บคือของขึ้นไปพร้อมตลอดค่ะ
อ๋อค่ะ นี่อันนี้ก็คือของที่มีสำรองไว้แต่ว่าพระเอกจริงๆของที่นี่นี่ต้องมาทางซิกนี้เลยนี่ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือปุ๋ยยูโอนิกค่ะพื้นที่เล็กๆแค่นี้ค่ะแต่ว่าเราสามารถเก็บปุ๋ยได้500กระสอบได้ยังไงต่อครั้งเดี๋ยวเอฟจะมีคำตอบมาเล่ากันค่ะ
ค่ะตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือเป็นสูตรปุ๋ยอยู่นี่
เหลือแค่สูตร18 18ค่ะเพราะว่าตอนนี้ของมันลูกค้าอย่างที่บอกค่ะลูกค้ามาจากพังงาเขามาปุ๊บเขามารับของไปเลยค่ะทีละ80 100กระสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะของมันก็เลยหมด <laughs> ค่ะ
เนี่ยมันเป็นคำตอบที่บอกว่าถ้าเกิดว่าจะมาร่วมนะคะทำธุรกิจกับยูนิไลฟ์เราไม่จำเป็นจะต้องมีร้านใหญ่โตมโหฬารไม่ต้องมีที่กักตุนไม่ต้องมีที่เก็บอะไรมากใหญ่มากมายนะคะเพียงแค่นี้ก็สามารถสร้างรายได้ได้แต่อย่างที่น้องเอฟบอกค่ะว่าเขาก็มีเคล็ดลับของเขานะคะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันแล้วฟังว่าน้องเอฟเนี่ยเขาจะบอกเคล็ดลับอะไรกับเราบ้างค่ะไปดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
อย่างนี้ก็คือลูกค้าที่มาซื้อสินค้า
ค่ะนาจอสวัสดีค่ะเอาปุ๋ยอะคะ
ค่ะ
คือตอนแรกที่เอฟเปิดอะเอฟจะเปิดเป็นแค่ร้านขายยาตัวยาก่อนพอดีเราได้มีงานเอ็กโปที่ พะโต๊ะของคุณมณิสาตอนนั้นก็เลยไปเห็นการสาธิตปุ๋ยซึ่งเราอะเคยเห็นปุ๋ยท้องตลาดทั่วไปอยู่แล้วแต่ไม่เคยเห็นเขาสาธิตเพราะอันเนี้ยเราเห็นปุ๊บเฮ้ย
ค่ะ
ปุ๋ยเดินได้เราเอะใจว่าทำไมปุ๋ยมันถึงเดินได้คือมันว้าวมากสำหรับเราตอนนั้นแล้วเราคิดว่ามันต้องลองวันนั้นก็เลยโดนตกไป50ลูกเอามาไม่ได้มาขายนะคะพ่อทดลองใช้
อืม อื
<laughs> แล้วพอใช้ดีปุ๊บตอนนี้เราก็เลยต้องเอาของมาลงขายเรื่อยๆคือขายดีมากตอนแรกเอ็มมองว่ายากนะแต่เพราะว่าเราไม่เคยยุ่งเรื่องเอกสารแต่ทางบริษัทเขาคอย
ม
support เราอยู่พอเราไม่รู้เรื่องอะไรเขาจะคอยบอกเราก็จะมีไปอบรมผู้ควบคุมวัตถุอันตรายอย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือจดทะเบียนพาณิชย์ก่อนว่าเราจะมีหน้าร้านขายปุ๋ยขายยานะเรามองอนาคตการไกลด้วยให้จดเป็นพวกเมล็ดพันธุ์อะไรอย่างนี้เสริมเข้าไปด้วยเพราะว่าต่อไปมันอาจจะทำให้เราขยายไปตรงนั้นได้
อืม
แล้วพอจดทะเบียนพาณิชย์เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็อบรมผู้ควบคุมวัตถุอันตรายพอเราอบรมเสร็จแล้วเนี่ยเราได้ใบประกาศมาปุ๊บก็คือมาติดตามหน้าร้านแบบนี้ได้เลยค่ะเรามีหน้าร้านแล้วใช่ไหมคะเราไปขอใบ ขออนุญาตขายปุ๋ยอะค่ะ ขอเสร็จแล้วมันก็ได้ภายในวันนั้นเลยพอได้ปุ๊บก็เอาปุ๋ยมาลงได้เลยค่ะอันนี้ง่ายง่ายง่ายสุดง่ายกว่าการขายยาค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมองว่าขายยากเพราะเรายังไม่เคย คือคนยังไม่รู้จักแต่ณตอนนี้ขายง่ายค่ะมันไม่ได้ขายง่ายที่ตัวเรานะแต่มันขายง่ายด้วยคุณภาพ ของตัวปุ๋ยเองแล้วลูกทีมเราคือคนที่เขาไปใช้อ่ะเขาบอกต่อพอเขาบอกต่อปุ๊บตอนนี้มันทำให้แบบว่าการขายปุ๋ยอ่ะมันง่ายขึ้น
อืม
ทั้งคุณภาพมันดีแล้วก็ลูกทีมเราดีด้วยคือเขาบอกต่อเขาไม่กักนะพอบอกต่อปุ๊บทุกคนก็มาใช้กันมันก็เลยขายง่ายขึ้นนอกจากหน้าศูนย์ก็จะมีออนไลน์ก็แนะนำถ่ายภาพมาว่าเป็นโรคอะไรต้องใช้ยาอะไรในการรักษาอันนี้เราก็จะมีการถามตอบกันอยู่ในนั้นแล้วก็ทางบริษัทเนี่ยเขาจะคอย support เราในเรื่องนี้ค่ะก็คือการสร้างแอปตัวนี้ขึ้นมามุมหมอพืชเป็นแอปที่วินิจฉัยโรคมีหมดเลยค่ะนาข้าวอ้อยพริกลูกค้ามีอาการยังไงเราเอาเข้ามาดูในนี้ได้เลย มันจะมีทั้งวิธีป้องกันและวิธีรักษาถ้ากรณีที่เราต้องรักษาแล้วเนี่ย มันก็จะบอกว่าอาการเป็นแบบไหนอาการเบื้องต้นเป็นยังไงและการรักษาเป็นยังไงที่สำคัญเนี่ยมันจะบอกตรงนี้ด้วยว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราตัวไหนเพื่อที่จะทำการรักษามันให้ดีขึ้นนะคะค่ะ
แล้วการส่งสินค้าล่ะคะส่งยังไงบ้างเอ่ย
ส่งสินค้า วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือส่งรถไฟค่ะ ถ้าไปต่างจังหวัดเราส่งรถไฟให้เลย อันนี้คือสะดวกสุดแล้ว แล้วก็ค่าใช้จ่ายถูกสุดด้วย บางช่วงก็คือลูกค้าเราอะของมันพอหมดสต็อกใช่ไหมคะ คือเราจะสั่งของมาก่อนที่ของจะหมดสต็อกอยู่แล้ว แต่บางครั้งอะมันหมดก่อนที่เราจะสั่งอีก แล้วเรามาค่ะ รถ10ล้อ1คันมาอย่างเงี้ยค่ะ มาจอดปุ๊บลูกค้าจะมารอละ มารอว่าเนี่ยเดี๋ยวพอลงปุ๊บก็ลูกน้องเราก็ลงไปเอาใช่ไหมคะ แล้วก็แทนที่จะเอาใช่แทนที่จะเอาเข้าโกดังก็เอาขึ้นรถลูกค้าไปเลย
ขึ้นรถต่อเลย
แล้วก็เอาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นว่าพื้นที่มันเล็กๆใช่ไหมคะ500กระสอบบางทีก็อาจจะยัดไม่หมด แต่เนี่ย ลูกค้ามารอรับมันก็เลยทำให้แบบของมันออกไปได้ปล่อยได้ไปเรื่อยๆอะค่ะสำหรับตัวรายได้ของเอฟนะคะตอนที่เริ่มทำอะเราอาจจะแบบตอนนั้นเรายังไม่รู้เรื่องของการทำธุรกิจมันก็เลยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเยอะเริ่มจากหลักร้อยหลักพันแต่ตอนนี้มันมาถึงขั้นของทำจนถึงขั้นหลักหมื่นเอาคร่าวๆตอนนี้เลยนะคะ แค่ค่าบริหารศูนย์ก็ 15,000 บาท ต่อเดือนนะคะแล้วก็ยังมีค่าที่เป็นเงินปันผลจากการขายยอดขายอันนี้ก็คือ 30,000 อัพค่ะประมาณนี้นอกจากนี้มันก็ยังมีได้เหมือนกับเป็นเงินพวก โบนัสปลายปีนะคะโบนัสปลายปีซึ่งเอาปีนึงเราก็ทำไปเลยค่ะได้กี่ล้านก็เอาไปเท่านั้นเขาแจกอยู่แล้วล้านละ 50,000
เออ
เราเอามาผ่อนรถได้เพราะว่าหนูใช้เงินจากที่ได้จากยูนิไลฟ์เนี่ยแหละค่ะมาผ่อนรถตอนเอฟกลับมาอยู่บ้านเอฟมีรถเก๋งใช่ไหมคะแต่ด้วยการทำงานของเราแล้วอะค่ะมันไม่เหมาะเอฟก็เลยไปออกรถกระบะมาเป็นรถกระบะเพื่อที่จะใช้ทำงานก็ได้เงินจากยูนิไลฟ์ในการผ่อนส่งมันตรงนี้ค่ะก็ตอนนี้นะคะถ้าพูดถึงคุณภาพชีวิตเอฟตอนนี้จากการที่เราอยู่ที่กรุงเทพแล้วเรากลับมาอยู่ที่บ้านอะตอนนี้คือคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้มันอาชีพที่เอฟทำตอนนี้การทำยูนิไลฟ์มันมั่นคงตอนนี้นะคะมันมั่นคงแล้วซึ่ง มันเป็นความสุขทางกายเราอยากได้อะไรเราอยากซื้ออะไรเรามีเงินละคราวนี้ไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เราได้มาทำอยู่ตรงนี้คือเราได้กลับมาอยู่ที่บ้านความสุขอย่างนั้นก็คือเป็นความสุขทางใจที่เราได้อยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่เหมือนกับ คือท่านก็อายุเยอะแล้วนะคะแล้วพอเรามาได้มาอยู่ตรงเนี้ยได้ดูแลท่านได้แบบไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นความสุขอีกช่วงเวลาหนึ่งคือครอบครัวมันดูเป็นครอบครัวมากขึ้นมันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นค่ะตรงนี้อิ่มอกอิ่มใจ <laughs> เพื่อนๆนะคะหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่กำลังมองหาโอกาสมองหาธุรกิจที่จะทำเอฟมองว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เราทำได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินทุนสูงอย่างที่เห็นสภาพของที่ศูนย์ที่เอฟเปิด เอฟเปิดในบ้านคือเปิดอยู่บริเวณบ้านมันไม่ได้มีโกดังใหญ่ไม่ได้มีอะไรเลยแต่เอฟเนี่ยสามารถทำยอดขายได้เพราะว่าของมันมีคุณภาพจริงๆเพราะฉะนั้นการทำยูนิไลฟ์ทำธุรกิจตรงนี้ค่ะมันง่ายไม่ต้องมีเงินลงทุนที่เยอะไม่ต้องมีหน้าร้านที่ใหญ่แต่เราสามารถขายสินค้าได้ด้วยตัวของมันเองเพราะฉะนั้น ตอนนี้โอกาสมาถึงทุกท่านแล้วยังไงก็ถ้าใครสนใจธุรกิจอะไรก็ลองดู Unilife ไว้เป็น อีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ